วันนี้เราอยู่ใน map กระโดด ที่ ง่ายนะ ไปแล้ว ดู speed ดิฮะ โอ้เฮ้ยไปแล้วผู้โยมหมอไปแล้ว อาจ้า ไปแล้วเด้อ ตัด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 โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมาไหนเนี่ย ไปแล้วจ้าไปแล้วครับพี่ โอ้โหดูตรงนั้นดิ ตรงนั้นคือน่าจะเป็น obby นะ บอกว่าเป็น obby easy มันจะ easy ขนาดไหนวะ มาแล้วมาเร็วมาเร็ววิววิว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยข้างหน้าคอยเรียกอะไรอ่ะ ทุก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 ว้าว อะไรกันคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย What the fuck อะไรวะ อะไรวะ อยู่ดีๆผมก็เด้งตัวขึ้นตรงนี้เฉย reset ตัวเองกัน อยู่ดีๆเด้งมาตรงนี้เฉย มาด้วยเพื่อน ถึงถึงไหมถึงถึงถึง อะไรนี่อะไร Press a first อันนี้ พิซซ่า ผมชอบพิซซ่าก็เลยเรียกพิซซ่า ไปอันนี้ อันนู้นเออ สวยครับพี่น้อง อืมอืมอันนี้สควิดเกม งบ อ้าว แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ อือ เอ๊ะ ผมต้องรอดยังไง อ๋อห้ามโดนใช่ไหมเนี่ย อันนี้ อ๋อมันไปได้เลย อันต่อไปอยู่นู่น เช็คพออยู่ข้างหน้าเรา อ่า อาชาอาชาดูข้างบนดิฮะ ไอโฟน ไอโฟนอะไรก็ไม่รู้ นี้ อันนี้ อันนี้ นี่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  เพื่อนอยากตะโปยได้ไหม อันนี้ เพื่อนอยากตะโปยได้ไหม มิสเตอร์สปอยอันนี้ มิสเตอร์สปอย ไป save ด่านกระจกสควิดเกมเออ เออมาด่านต่อไป ง่ายๆฮะด่านนี้ ออบบี้ง่ายจริงว่ะ ข้างล่างนี่ กระโดดดิ้งหนึ่ง มันมีหลายอันจังวะอ้าว มันก็ไปได้เลย มันก็ไปได้เลยเมื่อกี้ไม่โดดตกตาย <laughs> ต่อไป เช็คพออยู่ข้างหน้า จ้ำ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 กระโดดแบบจิ้งโจ โอ้โหด่านนี้ อือตาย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  เกือบเกือบเกือบล่วงล่วงล่วงสวยด่านต่อไป มันมีอะไรไหมด่านนี้ เมื่อกี้เบรกได้อันนี้มา มาด่านต่อไป เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเราโอ้ยโอ้ยเจ้าชิวชิว ชิวชิวว่ามันง่ายมาก พวกนี้คือแบบง่ายมาก ต่อไปนี่อะไร โอ้ speedrun เดี๋ยวข้างล่างคืออะไร อ๋อสำหรับอาหารอื่นใช่ไหมอ่ะ น่าจะเป็นสำหรับอาหารอื่น ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้ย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 นี่นึกว่าปูนี่เนี่ย อืม เออเจ้าเจ้า จิวจิวกับพี่น้อง โอ้ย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 อ้าวมันดูผ่านได้เลยนี่ อ๋อสีแดงคือห้ามเหยียบ ลืมถือ อืม สวยด่านต่อไป มีอะไรพิเศษไหม ไม่มีนะ อ๋อ นี่ไงมีด่านมีอะไรพิเศษอยู่ด้วย มีอะไรที่เป็นพิสดารอยู่ ตรงนี้ ด่านต่อไปว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเอาเอา เรียบร้อยตกแบบตายเมื่อกี้ พิสดาร อือ มันชอบอ่ะ อีกรอบนึงไหม เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาด่านต่อไปอันนี้ ชิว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 แล้วเมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยสักทีเนี่ย เส้นชัยอยู่นู่นเลยเหรอ เส้นชัยอยู่นู่นคือแบบไม่โคตรไกล เออ อย่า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 ผมไม่มี Robux เออ ห้ามเหยียบอ่ะ น่าจะห้ามเหยียบ อือ ชิวๆ ผมว่ามาถึงตรงนี้ไม่สิบนาทีอ่ะ อืม นี่ ห้ามเหยียบสีแดงใช่ไหม น่าจะใช่ ต่อไป มา ต่อไป อะไรกันครับเนี่ย อยู่ดีๆก็เดินเองเฉย อือ เออตกแบบตัก อืออือตาย ตายเมียว ว้า นี่ไงข้างล่างพิซซ่า พิซซ่าน่ากิน อืมนี่ไงพิซซ่าน่ากิน กินกับพื้นกินพื้นไหมล่ะ มุก โอ้ ห้ามเหยียบสีแดงใช่ ห้ามเหยียบสีแดงเหรอ ห้ามเหยียบ ห้ามเหยียบ มาด่านต่อไป เมื่อกี้ผมตัดด่านเมื่อกี้ผมตัดข้ามมันไม่มีอะไร อ๋อจ้อเอ้ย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  อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหบ้านผมเริ่มฝนตกแล้ว อ๋อได้ยินเสียงเพลงเออได้ยินเสียงฝนก็ขอไปด้วยนะ โอ้ย นานจัดตรงนี้ มาด่านต่อไป ด่านไอ้บอลไดเฮียนี่อีกแล้ว โอ้ย ชิปหืมแล้วจะผ่านยังไงเนี่ย มันสร้างรู้ทัน อ๋อไม่ใช่รู้ทันเลือกผิดเอง อันนี้มันนี้ เฮ้ยถ้าเล่นจริงคือแบบอย่าไปทำทำไปหาทำแบบนี้นะ อือ โอ้ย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 เกือบเดินเกือบโดน เกือบโดนแล้วเนาะ เนาะ เนาะเนาะเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮ่าโอ้โหเล่นยากจัดด่านนี้ นายถามจริงใครบอกว่าง่ายเนี่ย ง่ายตรงไหน ง่ายแบบ โอ้โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยดูว่าห้ามชน ถ้าชนนี่คือแบบชิบหายแล้วนะ ขึ้นมาครับพี่เนาะโอ้ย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 เกือบตาย อืม เกือบตายอ่ะ นี่เลยแต่ตายจริงไม่ใช่ตายปลอม เออนึกว่าจะเดินยาวๆได้ ตอนแรกก็นึกว่าเดินยาวๆได้ อยากสร้างแบบแบบนี้จัดเลยเวน อือหือ เออ คนที่กระโดดเก่งๆนะ อุ้ยเส้นใจอยู่โอ้โหไม่โคตรไกล ไม่เส้นใจอยู่โคตรไกลกูนึกว่าแค่ มันผมนึกว่าอยู่เส้นใจอยู่ตรง ตรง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 เอ้ยช่างหัว แล้วกัน ทำไมอันนี้มันเป็น รู้สึกเบรกทำไมมันโล่งอะ ห้ามเหยียบใช่ไหม ห้ามโอ้ย ห้ามเหยียบหรืออะไร ห้ามเหยียบ <laughs> แล้วก็จะยังไปเหยียบหนึ่งเนาะ ด่านต่อไปอยู่ข้างหน้าเรา เดี๋ยวผมพักเบรกไว้ตรงนี้ โอ้ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ผมพักเบรกไว้เท่านี้นี่เลย ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวค่อยเล่นลับหลัง